ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ เอาละครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม KraBots ครับ ซึ่งเกมนี้ตัวละครและ NFT ของตัวเกมออกแบบมาได้น่ารักมากๆ โดยเกมนี้นะครับเป็นรูปแบบการเล่นแนว Auto Battle คือการที่เรานำหุ่นยนต์ออกไปต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม ตีกันไปมาเรื่อยๆจนเลือดหมดครับ ใครที่เหลือเลือดอยู่ก็จะเป็นฝ่ายชนะ มีทั้งโหมด พี วี พี และก็โหมด พี วี อี ครับ ในอนาคตก็จะมีการอัปเดตระบบทัวร์นาเมนต์และก็การต่อสู้กับบอสด้วยครับสำหรับเกมนี้ลั่นอยู่บน Binance Smart Chain ครับ สำหรับหน้าเว็บไซต์นะครับเขามีบอกคร่าวๆไว้ด้วยนะครับว่าเกมมีระบบอะไรบ้างนะครับ เช่น ระบบการ craft NFT นะครับ เกมนี้ NFT ต่างๆ แยกเป็นส่วนๆนะครับ เช่นล้อ อาวุธ กันชน หรือส่วนอื่นๆของหุ่นยนต์ครับ เพื่อนๆต้องนำ NFT มาประกอบรวมกันนะครับ ให้กลายเป็นหุ่นยนต์หนึ่งตัว เพื่อใช้ในการต่อสู้หรือเริ่มเล่นเกมครับสำหรับเกมนี้นะครับ ระบบการ craft จึงค่อนข้างสำคัญมากๆครับ ถัดมาครับการทายผลนะครับ เกมนี้เพื่อนๆสามารถทำการลงเงิน เพื่อทายผลได้นะครับ ว่าใครชนะหรือใครแพ้นะครับ กรณีที่มีการแข่งขันกันเกิดขึ้น ถ้าหากเดิมพันชนะนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับรางวัลครับ ถัดมาครับระบบ skill นะครับ ประมาณว่าผู้เล่นแต่ละคนนะครับ จะมี skill ที่อีกฝ่ายไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่าเรานำ skill อะไรมาใช้ อันนี้นะครับก็จะทำให้การเล่นเกมค่อนข้างน่าตื่นเต้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็หัวร้อนไปตามๆกันด้วยครับ เพราะว่าบางทีนะครับเราเอา skill มาแล้วนะครับ โดนอีกฝ่ายแก้ทางอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้เราแพ้ได้เลยนะครับ สุดท้ายครับเวิร์กช็อปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน Marketplace นะครับที่เอาไว้ขายของต่างๆ เช่น NFT ที่เราสร้างขึ้นมา หรือหุ่นยนต์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ สามารถนำไปขายได้คร่าวๆของระบบเกมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปพูดถึงใน Whitepaper ทีหลังนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น NFT ของตัวเกมครับ มีทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันคือคนขับหุ่นยนต์ ตัวรถนะครับหรือตัวหุ่นยนต์นะครับ อาวุธ และก็ส่วนล้อนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตัว NFT ต่างๆของเกมนี้ออกแบบมาค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถมากดเลื่อนดูได้นะครับ ว่ามี NFT อะไรบ้างนะครับ มีตัวอะไรบ้าง ผมว่าในอนาคตนะครับเขาน่าจะอัปเดตตรงนี้เพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ น่าจะมีเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ NFT ต่างๆของเกมนี้ครับสำหรับเกมนี้นะครับแบ่งออกเป็น สอง เหรียญนะครับ แต่เหรียญหนึ่งจะใช้แค่ภายในเกมเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งจะเป็นเหรียญหลักนะครับ จะว่าไปก็อาจจะเป็นเกมเหรียญเดียวก็ได้ครับ เพราะอีกเหรียญเอาไว้ใช้จ่ายเป็นค่าธรรมเนียมภายในเกมหลักๆนะครับสำหรับเหรียญแรกนะครับเหรียญ KGO นะครับเป็นเหรียญที่เอาไว้ใช้ภายในเกมนะครับได้จากการ พี วี อี การ พี วี พี การเล่นทัวร์นาเมนต์ครับและการต่อสู้กับบอส เอาไว้ใช้สำหรับการเปิดกล่อง การอัปเกรดส่วนต่างๆ และการทายผลครับสำหรับเหรียญที่สองครับคือเหรียญ K-Coin นะครับสามารถหาได้จากการทัวร์นาเมนต์และก็การต่อสู้กับบอสนะครับก็ใช้สำหรับการซื้อขายใน Marketplace การ Staking และก็การโหวตอัปเดตต่างๆของเกมครับ ส่วนใหญ่เรื่องการโหวตผมไม่ค่อยสนใจตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงรายละเอียดใน Whitepaper กันครับ สำหรับการต่อสู้เกมนี้นะครับเป็นระบบ auto นะครับรถของเราจะวิ่งไปต่อสู้อัตโนมัติครับใน Whitepaper เขายังบอกด้วยนะครับว่าถ้าหากเราใส่อุปกรณ์ combo กันตามรูปนะครับหุ่นยนต์ของเราก็จะโจมตีแบบ combo ด้วยนะครับเช่นในรูปนะครับใส่หัวเป็นเลื่อยอาวุธเป็นเลื่อยนะครับแล้วก็ส่วนท้ายรถนะครับหรือท้องรถตรงนี้นะครับเป็นเลื่อยเช่นกัน เวลาโจมตีนะครับน่าจะโจมตีแบบ damage สามทีอะไรงี้นะครับอันนี้ผมน่าจะเดาๆไว้นะครับ <laughs> เกมนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าจะนำ NFT ส่วนไหนมาประกอบรวมกันให้รถของเพื่อนเก่งกว่าคู่แข่งนั่นแหละครับสำหรับเกมนี้ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเพื่อนๆสามารถเล่นได้อย่างอิสระไปเลยนะครับสำหรับโหมดของเกมนี้มีทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกันครับคือ พี วี พี พี วี อี ต่อสู้กับบอสและก็ทัวร์นาเมนต์ครับเดี๋ยวผมจะพูดทีละโหมดนะครับโหมดแรกนะครับโหมด พี วี พี นะครับเป็นโหมดที่จะให้ผู้เล่นต่อสู้กันเองระหว่างผู้เล่นครับโดยระบบเขานะครับจะจับคู่ให้คะแนนใกล้ๆกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเรานะครับพลังต่อสู้ หนึ่งพัน คู่ต่อสู้นะครับก็จะพลังประมาณ หนึ่งพันหนึ่ง อะไรประมาณนี้ครับหรือคะแนนใกล้ๆกันนะครับเช่นคะแนน หนึ่งพัน ก็เจอกับคะแนน หนึ่งพันหนึ่ง อะไรประมาณนี้ครับส่วนเรื่องของรางวัลนะครับในการชนะแต่ละครั้งนะครับเพื่อนๆจะได้รับเหรียญ เค อาร์ จี นะครับหรือเหรียญ Gold ที่เอาไว้ใช้ภายในเกมนะครับและก็ยิ่งอันดับสูงมากเท่าไหร่นะครับยิ่งได้รับรางวัลมากขึ้นด้วยครับส่วนรูปแบบการเล่นนะครับเพื่อนๆจำเป็นต้องมีหุ่นยนต์ทั้งหมดสามตัวนะครับจึงจะสามารถต่อสู้ได้ครับควรจะดูคู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับว่ามีตัวละครหรือหุ่นอะไรบ้างนะครับที่ชนะทางเราหรือเปล่านะครับถ้าหากมีนะครับก็ให้เพื่อนหาคู่ต่อสู้ใหม่นั่นเองครับไม่งั้นนะครับเพื่อนๆจะเสียรอบในการลงเล่นไปฟรีๆเลยนะครับถัดมาครับเป็นโหมด พี วี อี นะครับเป็นการต่อสู้แบบตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้รับรางวัลนะครับแต่ละด่านถ้าหากเราชนะนะครับแต่ถ้าหากเราแพ้เราก็จะไม่ได้รับรางวัลนะครับซึ่งโหมดนี้นะครับก็อย่างที่รู้กันคือยิ่งไปไกลมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้ได้รับรางวัลมากขึ้นครับแต่ยิ่งเราไปไกลมากเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งยากขึ้นด้วยครับจำเป็นต้องอัปเกรด NFT ของเราให้เก่งขึ้นตามไปด้วยครับสำหรับโหมดต่อสู้กับบอสและก็โหมดทัวร์นาเมนต์นะครับใน Whitepaper ยังไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับยังไงก็ต้องติดตามการอัปเดตของเกมเอาไว้ก่อนครับสำหรับ NFT ของเกมนี้นะครับมีทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันคือคนขับ อาวุธ ล้อ และก็ส่วนของตัว part นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็แต่ละส่วนนะครับจะมีค่า status ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับแล้วก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยครับสำหรับระบบภายในเกมเพิ่มเติมนะครับอย่างแรกก็คือจะเป็นการเปิดกล่องนะครับเพื่อนๆสามารถหา NFT ได้จากการเปิดกล่องของเกมหรือเพื่อนๆนะครับจะซื้อจากผู้เล่นคนอื่นในตลาดก็ได้นะครับสำหรับ part ต่างๆของตัวละครครับอย่างที่สองครับเพื่อนๆสามารถทำการ craft NFT มาใช้ในการต่อสู้ได้ครับต้องการส่วนไหนก็สามารถ craft เองได้เลยนะครับและก็สุดท้ายครับเหรียญ เค อาร์ จี นะครับเอาไว้ใช้สำหรับการอัปเกรดเลเวลนะครับส่วนเหรียญ เค อาร์ เอ ซี นะครับเอาไว้ใช้สำหรับการฟิวชั่นหรือเพิ่มเลเวลสูงสุดของตัวละครนะครับเช่น NFT ของเรานะครับตันที่เลเวลสิบนะครับก็เพิ่มเป็นเลเวลยี่สิบได้นะครับสามารถใช้เหรียญ เค อาร์ เอ ซี นี่แหละครับมาใช้ในการปลดล็อกได้ครับสำหรับเหรียญ เค อาร์ เอ ซี นะครับ Total Supply อยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากๆราคาเหรียญเกมนี้อาจจะแพงได้นะครับสำหรับ Max Supply เท่านี้ครับ ในส่วนของ Roadmap นะครับ ตัวเกมจะเปิดให้เล่นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเปิดขายแบบ ido ด้วยนะครับ ใครที่สนใจเกมแนวนี้แนะนำให้เข้าร่วม community เอาไว้นะครับ เพื่อติดตามข่าวสารและก็กิจกรรมต่างๆครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย